ชาชา ชา ชาชา ชาชา ก็มันไม่อยากรู้ ก็มันไม่อยากรัก ไม่มีเวลา ที่จะคิดที่จะสนใจ แต่พอได้เจอเธอ ก็ดูชีวิตมันผิดเพี้ยนไป ฉันกลายเป็นคนอ่อนแอ ไม่ชอบเลยพร้อมกันเมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึกเราก็เคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืม ไม่ได้เลย ทำไมต้องแต่ ไม่เข้าใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ผมลงได้ทุกเมื่อนะครับ นี่ตัว ก็คือพี่แอฟบอกจะให้ผมร้องผิดให้ได้นะฮะ พี่พี่ต้องช่วยผมพี่แอฟ
พี่รู้แล้วจะทำยังไง พี่หนุ่มโซโล่ไปเรื่อยๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับ นี่ตัวฉันเองหรือ เปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ หมดความเข้มแข็ง และเหตุผล ไปยังง่ายได้ อาจเป็นเพราะเธอนั้น ที่เดินมาหาเข้ามาค้นใจ แล้วฉันก็เลยเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เราก็เคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืม ไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจอีกรอบนึงนะครับทุกคนเมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เราก็เคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคยแต่พอ เธอห่างหายไปคิดจะลืมไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ ชีวิตต้องมาเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ
ผิดแล้วค่ะผิดแล้วค่ะ
ไม่ไม่ผิดเนื้อไม่ผิดเนื้อฮะโอ้ ไม่ อันนี้คือไม่ผิดเนื้อครับแต่ว่าผมเข้าผิดจังหวะแค่นั้นเองครับ
อ๋อ ยังยังเอาตัวรอดได้ยังเอาตัวรอดได้
เนื้อไม่ผิดเนื้อไม่ผิด เอ้ยมีคนบอกแต่ไม่คือแบบว่าเงื่อนไขคือร้องผิดเนื้อ
ถือถือว่าผิดเพราะฉะนั้นที่ได้มาหารครึ่งนะคะ
อ่ะ โอ้ย